พนักงานคนนี้คุณไหม
คุณค่ะ
พนักงานคนนี้ทำทุกหน้าที่
<laughs>
ด้วยกัน
ยกทีละ6 ถุงเลยค่ะ พนักงานคนนี้
แข็งแรง
พนักงานแข็งแรงมากค่ะ
ตอนนี้นะครับ ก็พี่ณัฐวุฒิเอารถมาเพิ่มอีกกี่คันครับ
เอามาอีกสองคัน
เอามาเพิ่มอีกสอง
เอาพนักงานเอาคนมาช่วยอีกด้วย
นี่ครับ ตอนนี้
เวลา
เพราะว่าตอนนี้ ขนข้าวสารอาหารแห้งครับ ตอนนี้ ช่วยได้ทั้งเมือง ครับโอ้ทีมงานช่วยกัน น่ารักมากทุกคน ว้าวมีความสุขเนาะน้องเบียร์ อิ่มสุขนี่พี่ให้พี่เบียร์ออกกล้องบ้างพี่เบียร์บริการพี่ดิวนะครับ ก็นี่ครับ ทุกคน อิ่มสุขอิ่มใจในวันนี้ คลิปนี้เป็นคลิปเรียวนะครับ เพราะว่าพี่ดิวไม่ได้เช็ดกล้องกล้องมัวมาก เช็ดกล้อง กำลังใจทุกคน ทีมงานสุโขทัยนี่คือแบบว่า รวมตัวกันเป็นหนึ่งน่ารักทุกคนเลยนะครับ ช่วยเหลือกันทางเรามีทางเงิน support แต่ว่าทุกคนมีแรงกายแรงใจแรงเหงื่อมาแบบช่วยเหลือกัน พี่น้องประชาชนชาวสุโขทัยนะครับ วันนี้เต็มที่เลยครับ
ก็ถ่ายริ้ว ก็ถ่ายริ้วเลย
กำลังใจ กำลังใจชาวสุโขทัยครับ เป็นแฟนคลับน้องดิวเหรอ รักมากครับ
ติดตามตั้งแต่ไลฟ์สดน้ำหอม
โอ้ขอบคุณครับ นี่ครับมาม่าครับ ของสิ่งของเหล่านี้นะครับ เราจะเอาไปทำการปรุงอีกหนึ่งรอบนะครับ เพื่อทำข้าวกล่องนะครับทุกคนส่วนข้าวสารเนี่ยถ้าบางบ้านหุงได้เราก็จะให้แต่ว่าถ้าบางบ้านหุงไม่ได้เราก็จะแบบทำเป็นแบบข้าวกล่องไปนะครับทุกคน สู้ๆ <laughs> ดีใจไหมครับน้องดิวมาช่วยชาวสุโขทัย
ดีใจค่ะ
พี่เป็นคนสุโขทัยไหมครับ
คนสุโขทัยค่ะ
โอ้น่ารักมากแล้วคุณยายก็คือเป็นแฟนคลับน้องดิว ติดตามน้องดิวหลายช่องทางเลยใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วให้ก็ไปบ้านกันอย่างอยู่ มาด้วยมาตัวน้อย
ขอบคุณครับเห็นไหมทุกคน น่ารักสุดๆครับ อิ่มบุญอิ่มใจครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครเห็นคลิปนี้ก็ขอให้บุญบารมีแผ่ไพศาลนะครับ มีคนรักคนเมตตา วันนี้น้องดิวมาทำทานนะครับ ให้ทานนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดิวทำในวันนี้ โปรดจงดลบันดาลให้ทุกคนดูคลิปนี้มีแต่ความสุขนะครับ อิ่มสุขอิ่มใจร่ำรวย อ๋อหม้อหุงข้าวได้แล้ว happy ครับหม้อหุงข้าวนี้จะได้ช่วยเหลือคนได้อีกหลายพันชีวิตเลยนะครับทุกคน ขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็ขอบคุณชุดเฉพาะกิจหน่วยกู้ภัยบางแก้ว จังหวัดสุโขทัย ครับผม ได้เลย ได้เลยครับ นี่มาเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ
โอ้ยติดตามพี่ดิวมานะ
โอ้โห
ตัวจริงเหรอมากน่ารักมากพี่ดิว
ขอบคุณครับ
โอ้ยขายของไม่ได้ นั่นเลย
วันนี้น้องดิวมาช่วยคนน้ำท่วมด้วยครับ นี่ครับมีแบบ โอ้มีเยอะเลยครับ เพิ่มเติมมาอีก เต็มที่ครับ โอเค
อยากจะรู้ถึงความแตกต่าง โอ้ยเรียนตามลำดับไหลเลย
หนึ่ง โอ้ยน่ารักจังหนึ่งสอง
ขายเยอะมากเลย
แฟนคลับสุโขทัยน่ารักมาก ขอบคุณคร
ขอบัคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะให้เจริญเจริญ
บ ยินดีเลยครับ ขอบคุณครับ